วิดีโอนี้อาจมีภาพและเสียงเรื่องเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมตามพฤติกรรมเพศความรุนแรงและการใช้ภาษาใครๆไม่เล่นทีเรียกพ่อเรียกแม่มาเลยกันไป ก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวเกมเมอร์ทั้งหลายครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Call of Duty Warzone Mobile ครับ ผมเจนครับจากช่อง Weseed52 ก็วันนี้มีภารกิจตามคอมเมนต์เลยครับ Lockwood 300 ครับ แต่ก่อนไปถึงเรื่อง Lockwood 300 เดี๋ยวผมมาอัปเดตตัวละครของผมให้ฟังบ้างแล้วกัน ปืนไรเฟิลจู่โจมครับ ตันหมดทุกกระบอกแล้ว ตันทุกกระบอกเลยนะครับ Battle Rifle ครับ ตันทุกกระบอกแล้วเช่นกัน SMG ครับ ตันทุกกระบอกเลยเหมือนกัน ปืนลูกซองครับ ตันทุกกระบอกแล้วเช่นกันครับ LMG ก็เช่นกันครับ Marksman ยังครับ Sniper Rifle ไม่มีสักกระบอกเลยครับ ส่วนปืนพกก็ประมาณ 2-3 อย่างครับ ที่ผมเล่นตันทุกกระบอกอย่างนี้ก็เพราะว่าผมไม่ได้อิงปืน meta หรือเล่นตามใครเลย ก็คือเล่นตามใจตัวเองล้วนๆ ที่เล่นทุกกระบอกก็เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าปืนที่เราเข้ามือที่สุดอะที่มัน damage โอเค เราสามารถเปรียบเทียบได้ว่าเราถนัดแบบไหนอะไรยังไง ไปเข้าสู่เรื่องหลักของเรากันเลยครับ ปืนลูกซอง Lockwood 300 ครับ หรือปืนลูกซองแฝดบ้านเรานั่นเอง หรือภาษาใต้บ้านผมเรียกว่าฮักคอยเทง ปืนนี้ในชีวิตจริงมีชื่อว่า Browning Citori 725 นะครับ มีถิ่นกำเนิดอยู่ในประเทศญี่ปุ่นครับ ถูกผลิตในปี 1973 ครับ และก็ยังถูกผลิตใช้จนมาถึงปัจจุบันนี้ ซึ่งออกมาหลายรุ่นมากๆครับ ไว้ใช้ในการแข่งขันกีฬาและล่าสัตว์ต่างๆครับ มีลำกล้องยาวตั้งแต่ 24 นิ้วจนไปถึง 32 นิ้วกันเลยทีเดียว ก็ประมาณนี้ครับที่ผมพอรู้คร่าวๆ แล้วก็มาดูของแต่งกันครับแต่เดี๋ยวก่อนไปชมคลิปกันเดี๋ยวผมจะบอกก่อนว่าตาแรกผมจะเล่นแบบไม่ใส่ไกปืนคู่นะครับ ก็คือไม่ใส่อันนี้ ก็คือมันยิงออกทีละ2นัดถ้าใส่อันนี้ แต่อันนี้ผมจะแบบไปเล่นแบบธรรมดาให้ก่อนเดี๋ยวขออนุญาตแต่งปืนสักครู่ครับ ก็ประมาณนี้ครับของแต่งในตาแรก เดี๋ยวเราไปลุยกันใน mosh pit เลยครับ ในด่านท่าเรือขนส่ง โอเค let's go เชดโคตรเท่เลยว่ะ เฟี้ยวอยู่นะเนี่ย let's go ครับ ลุย อู้ scope โอ้โอ <laughs> โอ้นัดเดียวไม่ตายเหรอ one shot ไม่ได้เหรอ เดี๋ยวเอาใหม่ โอ้ยระเบิด เอ้า ยิงลูกซองไม่ตุย เสือกโดนระเบิดตุย โอเค หัว ขอออกตัวก่อนนะว่าผมเป็นคนที่เล่น snipe กับลูกซองได้กากมาก ไม่ตุยอ่ะ ยิง2นัดเลยเหรอ อะไรวะเนี่ย โอ้ลอย รัดเพื่อนหน่อยนะจ๊ะ เอ้ย ไม่โดน เพื่อน ฮัลโหลสวัสดีจ้า ขอสกิดหน่อยนะจ๊ะ โอเค บทจะโดนก็โดนนะ ก็ดีดขึ้นหัวไปเลย ให้คนนี้เขาไม่เล่นเหรอ โอเค ได้1คิว โอเค ได้อยู่ จิ้มยัดรู เอ้า ดูดิ โอเค โอ้โห โอเค วู้ฮู้ โอเค ต้องจ่อ อุ้ย อุ้ย ลอย ลอยต่อหน้าต่อตาเลยเลย โอเคครับ ก็ชนะ สังหารไป 25 ครับ ตุเย่ไป 13 มาครับ ถึงเวลาของ Lockwood ไกคู่แบบ double ผมชอบอะไร double อยู่แล้ว อู้ damage ต่างกันเยอะเลย ข้อดีครับก็คือกระสุนคู่และความเสียหายและก็ความเร็ว reload ข้อเสียก็จะเป็นความจุ magazine ก็คือมันยัดได้ทีละ2นัดแหละ <laughs> แล้วมันก็ยิงออกทีละ2นัด แล้วก็ลบระยะความเสียหายครับ แล้วก็การควบคุมแรงสะบัดของปืน โอเคครับ ติดตั้งไปเลย ของเซตเดิมครับ แค่เปลี่ยนจาก scope มาเป็นไกคู่แค่นั้นเอง โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันในด่านท่าเรือขนส่งเลยครับ Let's go ได้ hardpoint ซะด้วย โคตรเฟี้ยว มาครับ รอบนี้เราจะยิงออกแบบ double double ไหน test กันดิ เอาเฮ้ย ตีน ไอ้เหี้ย โดนรีเกมเมอร์ <laughs> ต้องยิงแบบไหนอะ ถึงจะตาย อ๋อ ต้องจ่อๆเหรอ เฮ้ย นายต้องแรงกว่าเมื่อกี้สิ โอเค โอเค ยิงหลังแอนเลย โอเค ล่วง อู้ บันเทิงชิบหาย สำหรับคนเล่นลูกซองไม่เป็นอย่างผม โอเคนะ เสียงก๊อกก๊อกแก๊กอยู่นี่ โอเค โอ้โหย กระเด้งไปเลยสิจ๊ะ กระเด้งไหมจ๊ะ ไม่โดนจ้ะ แล้ว โอ้ย โอ้โห ต้องหยอดเหรอเนี่ย ปืนพก sniper ยิงเฉียวดากเขาไม่ตายสักที
The heavy lifting to me. Give me a moment.
ทำไมเขาเล่นโล่กันเยอะจังวะ สวัสดีครับยืนทำอะไรจ้าตัวเองโอ้ตัวตีนตัวตีน โอ้โอ้โอ้โดนระเบิดไปสอง โอเคจุ๋งหน้าไปทีจุ๋งอีกหนึ่งจุ๋งอะไรครับเนี่ย เพื่อนเรามาลัดแล้ว อุ้ย โอเคเดินสวนอย่างนี้ โอ้เอาไม่ตาย นอนทำอะไรพ่อหนุ่ม โอ้ โอ้โหลอย โอ้ my god เด้งอีกแล้ว มาครับแมตช์แก้ตัว เมื่อกี้เด้ง เช็คของหน่อยโคตรเท่เลย โอเค นอนทำอะไรจ๊ะ ทำไมไม่ไปนอนที่บ้านจ๊ะ นี่เนี่ย พี่ทำอะไรจ๊ะพี่ไม่ตายกูตายแน่ๆ อ้าวเคาะหน้ามันแทน นี่แน่ นี่แน่ ไม่โดน นี่แน่ เอ้ยยิงดิ ไปเคาะทำไมล่ะเออ สวัสดีจ้านี่แน่เสยหน้าไปเลย พี่ทำอะไรจ้าโอ้โหเพื่อนทิ้งได้งดงาม ทิ้งอ้าวกระสุนกูหมดนี่หว่า โอกาสแค่ครั้งเดียวสำหรับ ยิงทีละ2นัดแบบนี้ แต่มันก็แรงอะครับ แต่ Reclaimer น่าจะแรงกว่าสวัสดีจ้าทำอะไรจ้าทำอะไรเหรอจ้า โอ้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 ไซไวเดอร์ ยิงกูซะเอียงเลยเฮ้ยไม่โดนได้ไงอะ เป็นไปได้ยังไง โอ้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 ข้างหลังระเบิดระเบิดระเบิด ไม่โดนอีก โอ้ เดินสวนกันทักทายกันสักนิดหนึ่งกับลูกปืนเอ้ามันไม่ตุยอ่ะ นี่แน่ บางช็อตที่น่าจะตุยเย่มันไม่ตุยอะครับงงมาก มีใครแบบมีใครแวบๆเอาอีกแล้ว หวัดดีจ้ะไม่ตาย <laughs> ดูดิ มันควรจะตายไหมอะช็อตแบบเนี้ยไม่ตาย หวัดดีจ้า เต็มตัวมึงก็ไม่ตุย มากันเยอะจังเลย หวัดดี จู ขอบคุณเพื่อนแจ๋วเลย นี่แน่ ทำระเบิดหล่นนะจ๊ะ นี่แน่เพื่อนสู้สู้เพื่อนสู้สู้ ทำอะไรเหรอจ๊ะ ไหนตรีนไปไหนหมด อยากเจอตรีนจังเลย มีอีกไหมจ๊ะ มีตรีนอีกไหมจ๊ะ พอดีอยากโดนส้นตีนกระสุนหมดจ้ะ อุ้ยอุ้ย งงมาก หวัดดีจ้า นี่แน่ยิงไม่โดนครับว่าวอีกแล้ว งานว่าวนี่ขอให้บอก ขอบคุณเพื่อน แจ๋วเลย ทำอะไรอู้ตึงจังเลย ตึงจังเลย แล้วกูก็ยิงไม่โดนซะด้วย นี่แน่ โอ้โห อัดเข้าไปเต็มหัวไม่ตายอ่ะ งงมาก เนี่ย หน้าร่วงไหมช็อตแบบเนี้ย เอ๊ะ นี่แน่ ขอให้บอก นี่แน่ โอเค เดี๋ยวรอสักครู่ กวนส้นตีนอ้าว ฮู้ฮู้ โอเคครับ ก็สังหารไป 41 ครับ ตุเย่ไป 18 ไหนไปลองที่เขาแต่งมาให้สิ ผมมี skin อยู่1 skin นะ ถ้าจำไม่ผิด แต่อันนี้มันเป็นสายแว้นอะมันแว้นมากเลยอะสั้นๆ สั้นจุ๋ๆเลยดูดิ สั้นมาก โอ้โห ความต่าง เขาใส่อะไรมา โอเค ก็ตามเขาเลยครับ ไปครับ เดี๋ยวไปแก้อีกสักหนึ่งตา เลย ไหนเช็คของหน่อย สั้นจุดเลย โคตรสั้น โอเค let's go ครับ โอ้โห โอ้โหเอ้ย อันนี้ดูดี แต่ไม่รู้ดีจริงๆป่ะนะ ต้องเล่นไปเรื่อยๆ ได้ ได้มั้ง ลวงไปแล้ว ไม่คุย เอาเป็นสันนิบาตหรือยังไงกูเนี่ย นี่น่ะ
This is not how I die.
นี่น่ะเฮ้ยชอบ เฮ้ยชอบกูล่วงไปแล้ว ไม่ตาย คือมากนะ ถ้าเทียบกับ Reclaimer นี่ระยะกลางๆ นี่ไม่ค่อยพลาดครับ ขนาดอันนี้มันมี2รูนะเนี่ย หัวครับ นี่น่ะ ไม่ตัดอยู่ กูแว็บ ไม่ไปก็ได้ฝั่งนู้นอะมีแต่ป๊อป นี่น่ะ เฮ้ยอัตโนมัติแล้วล่ะ ไม่ตายได้ไงอ่ะ2นัด ทิ่มตูดไป เอายิงตัวหลัง ยิงตัวหลังตัวหน้าตายงง ไม่ตาย นี่แน่เฮีย เอา นี่แน่ โอ้ยเผาไข่กู นี่แน่ ไม่ตาย นี่แน่ นี่แน่ว่าเปิดโอ้ยลงจากก้มปืนเลย โอเคครับก็สังหารไปได้31ครับตัวเย่23ก็ได้ข้อสรุปนะครับว่า ยังไงไกลปืนคู่ก็แรงกว่านัดเดียวอยู่แล้วแต่ถ้าแนะนำครับเล่น Reclaimer ดีกว่า จากความรู้สึกผมอะนะ Reclaimer ดีกว่านี้เอาจริงๆแล้วปืนนี้ควรได้ buff นะครับเพราะว่าไกลปืนคู่ผมรู้สึกว่ามันบางนัดอะ damage มันขาดอะผมก็งงเหมือนกันโอเคครับก็ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้ถ้ามีข้อมูลคลาดเคลื่อนหรือผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยวันนี้ผมเจนครับจากช่อง Weseed52 ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ